จะทำประโยชน์จาก เศษไม้เหลือใช้พวกนี้ดีกว่าครับโดยการทำเตาฟืนจากไม้ยาง หรือจากไม้ไผ่ที่เคลียร์ทิ้งไปจะดีกว่าเผาทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ สาเหตุมันเนื่องจากว่าผมมีกอไผ่เยอะแยะครับ แล้วกอรกๆแบบเนี้ย ผมจะต้องสางกอทิ้งแบบนี้ซึ่ง จะมีไผ่ที่ผมสาง เตรียมเผาเอาไว้เยอะแยะครับ ถ้าเผาทิ้งเสียมันก็น่าเสียดายครับและไผ่ก็เป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดี ซึ่งตามปกติของสวนยางเนี่ยนะครับ มันจะมีกิ่ง ที่ผุแล้วก็ร่วงหล่นลงมาเป็นประจำครับ มีเกือบทุกต้นครับ เริ่มจากหาถังน้ำยาแอร์เก่าๆมาสักใบหนึ่งครับ เมื่อดัดตรงนี้อ้าออกทั้งสองข้างมันจะได้กว้างขึ้นอีกนิดครับ เมื่อพับมุมข้างในของเหล็กซีออกมามันจะได้ ช่องว่างพอที่จะใส่ฟืนเป็นช่องใส่ฟืนได้กว้างพอสมควรครับ ใส่ให้มันเฉียงเฉียง แบบนี้ครับ เพื่อสะดวกในการใส่ฟืน ให้ฟืนมันลื่นไหลลงไป ในเตาเผาไหม้ได้สะดวกครับ ใช้อันนี้ที่ตัดออกมา ทำฝาปิดในตัวนี้ครับ เมื่อประกอบจนสำเร็จได้ถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ถือว่าเสร็จไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง การทำเตาเนี่ยที่จะขาดไม่ได้ก็คือกรานเตาครับ จะต้องวัดขนาด ข้างในครับ ตัดเหล็กทำกรานเตาก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ ใช้เหล็กอีกสองเส้น เป็นตัวยึดแบบนี้ครับ ไผ่หนาขนาดนี้นะครับเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีเลยครับ ควันดำที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นควันจาก ยางมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ เป็นเชื้อจุด เตาเมื่อตะกี้เองครับ ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีครับ น้ำเดือดแล้วนี่เป็นพลังงานทางเลือกที่ เพื่อนๆสามารถทำขึ้นมาใช้ได้อย่างไม่ลำบากยากเย็นนักครับ ส่วนตัวผมเองพยายามจะศึกษาค้นคว้าแล้วก็พัฒนาในสิ่งที่อำนวยความสะดวกและความประหยัดให้กับชีวิตครับ ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์และกดติดตามเพิ่มให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ